ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมี แนวทางฮานอยแล้วก็แนวทางลาวของวันที่ 23 พฤษภาคม 2565 นะคะ เดี๋ยววันนี้มีแนวทางมาฝากกันนะ วันนี้ขอเป็นมัดรวมเลยนะคะ ให้วิ่ง1นะ 1 2 1 8 1 9 2 8 2 9 8 9 3ตัวนะคะ1 2 8 1 2 9 1 8 9 2 8 9อันนี้เป็นแนวทางฮานอยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ สามารถเล่นได้ทั้ง3นอยเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูแนวทางหวยลาวนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันที่ 23 พฤษภาคม 2565 นะ วันนี้ แอดให้วิ่ง 6 นะคะ ลาวเลขอาจจะเยอะกว่าฮานอยนะคะ3ตัวก็ จะให้เยอะเหมือนกันนะคะ 0 4 6 0 4 8 ค่ะ สำหรับแนวทางหวยลาวนะคะ วันนี้แอดให้วิ่ง 6 นะคะ ก็ 2 ตัวนะคะ 48 40 49 46 80 89 86 09 06 96 นะคะ 3 ตัวให้ 046 048 049 068 069 089 489 ก็ 689 ก็ 4 ตัว เดี๋ยวจับ 0 4 6 9 4 ตัว แอดให้ตัวเดียวนะคะ ชุดเดียว สำหรับ 4 ตัว แนวทางหวยลาวพัฒนาก็คือ 0469 ก็ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็แอดก็ขออวยพรให้ทุกๆ ท่านโชคดีนะคะ สำหรับใครที่อยากได้ลิงก์หวย เว็บแทงหวยนะคะ แอดจะลงลิงก์ให้ทางด้านล่างคลิปนะคะ จ่ายบาทละ 95 3 ตัวก็ 900 นะคะ แล้วก็มีหวยชุดขั้นต่ำ 30 บาท เดี๋ยวแอดลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีทุกๆ ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ